ใหม่ๆนี่ยากมากเลยนะฮะยากมากแบบว่าทุกคน เขาไม่เห็นด้วยที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่มีใครเคยทำมาก่อนเขา เคยพูดว่า ถ้าสิ่งนี้มันดีมันไม่ตกมาถึงมือผม
ลุงจางฟุ้งเฟื่องชาวประมงพื้นบ้านและครูภูมิปัญญาไทยที่เพิ่งได้รับการยกย่องให้เป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี
จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน คือตั้งใจนี้เลย ใจไม่
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บอกเล่าถึงวิกฤตปูม้าปูทะเลที่เคยทำรายได้ให้ชาวประมงพื้นบ้านเกาะเตียบในอ่าวทุ่งมหาอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรมายาวนานจนไม่มีใครเชื่อว่าจะถึงวันที่ปูม้าแทบจะหายหน้าไปจากอ่าวสงบแห่งนี้
แม่ปูนี่ก็ ไข่นอกกระดองก็ติดเครื่องมือชาวประมงมาไงติดอวนบ้างติดลอบปูบ้างนะฮะเราก็ชักชวนว่าตอนแรกๆผมก็ขอเขาคนละตัวสองวันสามวันสี่คนนี่จะได้แม่ปูสักตัวสองตัวมันหมดเลยหมดจริงๆนะปีสี่หกนะฮะปีนั้นเริ่มเริ่มเห็นผลแล้วปีนั้นแม่ปูทั้งปีได้สามพันกว่าตัวนะฮะสมาชิกแปดคน ทีนี้จากการเก็บข้อมูลตอนจับ นะ ปีสี่หกนี่จับวันหนึ่งมีถึงสิบห้าโลตัวเรารู้แล้วว่าได้น้อยแต่เราปล่อยให้มากพอปีสี่เจ็ดนะพอสี่แปดไม่ต้องหาแล้วสมาชิก มาเองเลย คนนู้นก็ช่วยคนนี้ก็ช่วยพอเห็นว่าฟื้นแล้วนะผมสร้างกฎระเบียบขึ้นมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดนะฮะว่า ทุกคน ที่ทำรอบปูเนี่ยพื้นล่างจะต้อง ตาสองนิ้วครึ่งนะเพื่อให้ไอ้อนุบาลหนึ่งเท่าก้อยอนุบาลสองเท่าหัวแม่โป้งปหนึ่งเท่าหัวแม่เท้าหลุดล่วงไป
เรียนรู้จากการที่ว่าแม่ปู แล้วก็ลูกปู การที่ว่าเราจะต้องอนุรักษ์สิ่งไหน อะไรแบบไหนยังไงก็คือได้กับครึ่งแล้วค่ะ
หนูก็ทำมาตั้งแต่รุ่นแรกพร้อมลุงจางเลยนะคะ ก็ ทำแล้วก็ได้เห็นโครงการของลุงจาง หนูก็ หนูก็ยอมรับเพราะหนูก็ทุกวันนี้หนูก็ปล่อยปูไข่ใช้รอบตาห่าง ก็อยากจะให้ลูกให้หลานอยู่ที่นี่ลูกหลานของเรา และทรัพยากรที่เราคิดไว้เนี่ยเราก็จะหาโดยเชิงอนุรักษ์ เพื่อลูกเพื่อหลานของเราในวันข้างหน้าใช่ค่ะ
ความสำเร็จในการคืนปูม้าสู่อ่าวทุ่งมหาได้สร้างความมั่นคงในชีวิตให้ชาวประมงพื้นบ้านหลายสิบครอบครัว แต่มากกว่ารายได้คือสำนึกอนุรักษ์ที่สมาชิกธนาคารปูม้าต่างเห็นคุณค่าและเข้าใจในสิ่งที่ลุงจางฟุ้งเฟื่องพยายามทำมาตลอดนับจากปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า รางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศยกย่อง จนถึงรางวัลครูภูมิปัญญาไทย ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นที่ เจ็ด จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา จนถึงรางวัลมากมายที่ลุงจางได้รับ ทำให้อ่าวทุ่งมหา และชุมชนประมงเกาะเตียบ กลายเป็นแหล่งเรียนรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่ง ที่ขยายผลไปทั่วทั้งอ่าวไทยแล้ว ทั้งผู้มาเรียนรู้ดูงาน และศึกษาวิจัย ต่างสรุปตรงกันไว้ว่า ใครอยากรู้เรื่องปูต้องไปดูครูจางฝูงเฟื่อง